ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางพรทิพย์โพบัว ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีละโว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักศึกษา ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสยินดีเป็นล้นพ้น ที่โอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศความสมานฉันท์โดยพร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล ได้โปรดอภิบาล ประทานพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด ขอจงสำฤทธิ์ดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตราบชั่วนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
น้ำสิริกิติ์สถิตในดวงใจราช ปิยชาติราชินีศรีสยาม น้ำพระทัย ใสสดแสนงดงาม ทั่วเขตคามน้อมเคารพนบบูชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายยุทธพงศ์โพแส ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย พร้อมคณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย งามองค์สิริกิติ์ทุกทิศชม พิสิทธิ์สมพระภูมิ งามน้ำพระทัยประดุจนาที วิสุทธิ์เอื้อและอาทร งามบุญคุณหนุนถำ สลิดค้ำที่คำพร งามเลิศเทิดเกียรติกิติบวร ลัทธชนนีไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีดำริสุขพันธ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสามพร้อมด้วยข้าราชการทหารแม่บ้าน มณฑลทหารบกที่สิบสาม
น้ำสิริกิติ์สถิตในดวงใจราช ปิยชาติราชินีศรีสยาม น้ำพระทัยใสสดแสนงดงาม ทั่วเขตคามน้อมเคารพนบบูชา ทรงส่งเสริมศิลปะไทยให้โดดเด่น ก่อตั้งเป็นศูนย์ฝึกไว้ศึกษา ศิลปาชีพชูเชิดเลิศวิทยา ล้ำเลอค่างานฝีมือเรื่องลือไกล หัตถกรรมงดงามแท้ไม่แพ้ใคร ส่งเสริมให้ประจักษ์ตาข้าแผ่นดิน ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูผู้ตกยาก ผู้ลำบากตกอับไร้ทรัพย์สิน จัดสรรแหล่งเลี้ยงชีพได้ทำกิน ทุกท้องถิ่นป่าเขาลำเนาไพร เหล่าเด็กเล็กผู้ใหญ่ป่วยไข้หนัก ทรงพิทักษ์ดูแลแพทย์แก้ไข ความทุกข์ยากสูญสิ้นจากกายใจ ปวงราชไซซาบซึ้งซึ่งพระคุณ ทรงเป็นแม่ในดวงใจไทยทั้งชาติ โลกประกาศเทิดพระนามตามเกื้อหนุน ลูกหลานไทยภาคภูมิใจพึ่งใบบุญ อยู่อบอุ่นไอรักแท้แม่แผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนประพลเงินเมย นายกเทศมนตรีตำบลกกโก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกกโก หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลกกโก
ขอประนตประนมก่อน ศิรพรศิระใด ทั่วท่องสถิตไทย อัญเชิญถวายพระชัยพร ขอพระแม่พระมิ่งขวัญ พระสุขสันต์นิรันดร เป็นขวัญข้าพระสกนิกร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีสุรศักดิ์แพน้อย ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายพหลโยธิน พร้อมด้วยข้าราชการทหาร แม่บ้าน ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายพหลโยธิน ทรงเป็นแม่ในดวงใจไทยทั้งชาติ โลกประกาศเทิดพระนามตามเกื้อหนุน ลูกหลานไทยภาคภูมิใจพึ่งใบบุญ อยู่อบอุ่นไอรักแท้แม่แผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ชมรมเคเบิลทีวีลพบุรี